ตัวนี้นะครับเราก็เอาปะเก็นมาใส่ก่อนนะครับใส่ปะเก็นเข้าไป นะครับแล้วเวลาเราใส่เนี่ยเราก็ดู เกียร์ให้มันลงตรงกลางจับไว้ตรงกลางนะครับให้มันลงร่องนี่ วิธีลงร่องก็คือเนี่ยอย่างเงี้ย มันยังไม่ลง เราลองโยกดูนะครับ โยกดูเนี่ยโยกใช้ได้ก็คือโยกขึ้นโยกลงซ้ายขวาติดนะครับอย่างนี้ นี่คือใช้ได้ เราก็ใส่น็อตเข้าไป ค่อยๆขันนะครับ ขันเบาๆ อันนี้สำหรับคนที่ไม่ใช่ช่างสำหรับช่างนะครับก็จะใส่กันเป็นอยู่แล้วเป็น ช่างจะชำนาญนะครับ อันนี้เราก็จะมี ตัวนี้นะครับ ขันให้ตึงเลย ขันให้ตึงด้วยไอ้ตัวนี้น็อต ระดับหนึ่ง ทางที่ดีนะครับเราควรจะเติมน้ำมันเครื่องไปก่อนเติมน้ำมันเกียร์ไปก่อนนะครับแล้วค่อยปิด นะครับ ตรงนี้เราทดสอบให้ดูนะครับ เราใช้งานจริงก็เติมน้ำมันเกียร์แล้วค่อยปิดฝานะครับ เราก็ใส่ ให้ได้มาตรฐานตัวนี้น้ำหนักตัวเกียร์อย่างเดียวนะครับอยู่ประมาณ20 กิโล ครับ นี่นะครับ เอาละ ได้ที่นะครับนี่ แล้วหมุนเราก็สับเกียร์หนึ่ง เกียร์ไม่ขึ้นนะครับ บางทีมันไม่ตรงเนี่ยเราก็ต้องงัดขึ้นมานะครับ สอง อันนี้ถอยหลังนะครับ เวลาใช้นะครับเครื่องยนต์เขาจะหมุน นะครับเครื่องยนต์จะหมุนเดินหน้านะครับเครื่องยนต์จะดึง มูเล่สายพานจะหมุนด้านนู้นนะครับ ให้ดูชัดๆอีกที นี่นะครับเวลาใช้งานเนี่ย เครื่องยนต์เขาจะหมุนด้านนี้สายพานจะดึงไว้นู่นนะครับถึงไปตามเครื่องยนต์จะหมุน นะครับแล้วตัวนี้ก็ดึงไปนะครับตอนนี้เขาอยู่ที่เกียร์ถอยหลัง นะครับ1:16นะครับ คือตรงนี้เราต้องงัดงอคันเกียร์เพิ่มอีกหน่อย นะครับอันนี้เดินหน้า เกียร์หนึ่งก็คือ11 ต่อ 1 11 ต่อ 1นะครับถอยหลังก็16 ต่อ 1นะครับ แล้วก็เกียร์2เกียร์3เกียร์3จะวิ่งเร็วเลยนะครับ สังเกตนะครับเกียร์3เกียร์2ครับ เกียร์1นะครับ1จะช้า นะครับ ถอยหลังก็จะช้ากว่านะครับ ตรงนี้ อันนี้เกียร์แบบเกียร์คันเกียร์กระปุกนะครับกระปุกแบบรถยนต์นะครับแบบเกียร์รถไถนานะครับตัวนี้ จะเป็นเกียร์แบบรถไถนาเกียร์กระปุกนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ไอตัว คลัตช์นะครับเป็นคลัตช์มูเล่นะครับ คลัตช์มูเล่ตัวนี้จะเป็นคลัตช์หวีคลัตช์อยู่3ชั้นเป็นคลัตช์แห้งนะครับเหมือนคลัตช์มอเตอร์ไซค์แต่เป็นแห้งแล้วก็สปริงแข็งมาก นะครับ เวลาใส่ต้องดูตรงนี้ เข้าไปดูในแคตตาล็อกนะครับจะมีวิธีใส่สปริงวิธีดึงวิธีทดตรงเนี้ยตัวเนี้ยมันจะประมาณ6 เซนครึ่งนะครับเราก็ไปทด3 เซน นะครับเพื่อโยกเพื่อให้ตัวนี้มันออกแรง ให้เขาเรียกอะไร ทดกำลังเพื่อให้ตัวเนี้ยมันทำงานได้ เบาขึ้นเบาลงเบาขึ้นหรือเบาลง นะครับ เวลาเราโยกตัวเนี้ยก็จะทำให้คลัตช์ครับทำงานนะครับเวลาเราบิดเนี่ย เราบิดตัวเนี้ยตัวโยกเนี่ย บิดเวลาบิดไอ้ตัวนี้ก็จะ เลื่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆหน่อย นี่นะครับเวลาตัวเนี้ยเวลามันบิดเนี่ย ตัวนี้มันก็จะแบบเป็น เกลียวเป็น taper นะครับพอบิดไปปุ๊บมันก็จะดันสปริง คลัตช์ทำให้ตัวนี้จาก คลัตช์ก็จะลื่นนะครับ พอคลัตช์ลื่นตัวนี้ก็ไม่หมุนนะครับมันก็จะหมุนมู่เล่เปล่าๆนะครับ เราดึงตัวเนี้ย จะย้ายตัวนี้ขึ้นมาไว้ด้านบนก็ได้ อยู่ด้านล่างก็ได้นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับรถไถนานะครับใช้ตัวคันโยกตัวนี้ดึงไปใส่ตรงที่จับ เหมือนรถไถนาเลยลักษณะเดียวกันแต่รถไถนาจะเป็นการกดสายพานแต่ตัวนี้เราจะกดมูเล่นะครับ ก็มีหลายหลายรุ่นหลายแบบนะครับเราก็ออกแบบกันไปนะครับ เวลาหมุนก็เดินหน้าแบบนี้นะครับ นะครับ ในชุดนี้นะครับ ก็ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดานะครับท่านสั่งเป็นรุ่นธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่มีอย่างอื่นนะครับแต่ตัวเนี้ยเป็นรุ่นพิเศษนะครับรุ่นใหญ่ รุ่นพิเศษก็คือจะมีสเตอร์ อีกหนึ่งตัวแล้วก็โซ่อีกหนึ่งชุดนะครับ โซ่ตัวนี้จะโซ่2เมตรนะครับจะมีโซ่1เมตรโซ่2เมตรและโซ่3เมตรนะครับแล้วแต่ท่านจะสั่ง แต่ตอนเนี้ย เราเอามาให้ดู2เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาสเตอร์ออกมา ครับทด ดู อัตราถ้าเราจะใช้2เมตรจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตรงนี้2เมตรมันจะยาวไปไหมหรือ1เมตรท่านก็ลองเลือกดูเอานะครับ เดี๋ยวเราให้ดูทั้ง2เมตรและ1เมตรเลยท่านจะได้เลือกถูกว่าจะใช้สเตอร์เท่าไหร่นะครับ2หรือ1นะครับอันนี้ เป็นตัว โซ่เดี๋ยวเราใส่โซ่ด้วยนะครับใช้กิ๊บล็อกด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็จะให้ดูทั้ง2แบบเลย เดี๋ยว ตัวนี้เป็นโซ่เราก็ตัดเอาตัวกิ๊บล็อกออกก่อน วิธีถอดกิ๊บล็อกนะครับงอเลื่อน อันนี้ช่างจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลย นะครับ ล็อกออกกิ๊บ นี่อะไรข้อต่อโซ่ เรียกสกิ๊บล็อกกิ๊บล็อก เข้าไป ข้อต่อโซ่ ครับ ข้อต่อโซ่นะครับ เราลองดูสเตอร์หน้ากับสเตอร์หลังนะครับมันไกลกัน นะครับกรณีนี้นะครับ อันนี้โซ่2เมตรนะครับ โซ่ยาว2เมตร ข้อตัวนี้กลางเพลาถึงกลางเพลานะครับ กลางเพลาถึงกลางเพลาก็80เซนนะครับโซ่ยาว2เมตรนี่กลางเพลาถึงกลางเพลา80เซน นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูโซ่ตัวโซ่ที่ยาว1เมตรดูอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะ เป็นแนวทางนะครับสั่งซื้อเข้ามาได้ ทางหน้าเว็บหรือว่าหน้าแคตตาล็อกนะครับของ NPT Shop ก็ได้นะครับ สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะครับ add ไลน์อัตโนมัตินะครับที่ YouTube นะครับจะมีไลน์อัตโนมัติ add เข้ามานะครับคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับเป็นแบบอัตโนมัติท่านไม่ต้อง search นะครับ คลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับเข้ามาสั่งทางไลน์ NPT Shop ร้าน NPT นะครับ ร้าน nagprat นะครับ อันนี้1เมตรนะครับ เดี๋ยวเราลองดูโซ่1เมตร ว่ามันจะยาวเท่าไหร่นะครับ โซ่1เมตร ในโซ่1เมตรนะครับ โซ่1 เมตร มันก็จะสั้นไปหน่อยนึงนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับรถเล็กๆนะครับ โซ่1 เมตร โซ่1 เมตรก็จะยาวอยู่ที่30 เซนนะครับ80ถึง30 80กับ30นะครับ2 เมตร กลางเพลา80ถ้าเป็น1 เมตรจะกลางเพลาอยู่ที่30นะครับ โอเคนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อ สั่งประกอบสั่งเป็นชุดได้เลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็จะมีทั้ง ตัวนี้นะครับแบบนี้ แบบสเตอร์ อันนี้แล้วก็ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้อะตัวเนี้ย ล็อกเนี่ย มันติดโซ่ นะครับ ติดโซ่ เราก็ใช้ ตัว แหวนตัวเพลาล็อก นะครับก็ตัวนี้ล็อกไว้ ครับต้องหาน็อตจี้ลงไปนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเครื่องมือสำหรับช่างนะครับให้ช่างเอาไปแก้ไขเอาไป DIY เอาเองนะครับ เราก็เอามาให้เป็นตัวอย่างแล้วก็ตัวนี้เราก็เทสเรียบร้อยแล้วนะครับทดสอบนะครับมีทั้งโซ่1 เมตร แล้วก็โซ่ 2 เมตรอย่างนี้ นะครับเพื่อให้ท่านได้เลือกใช้ เลือกหา ได้ตามใจชอบเลยนะครับ เราก็เอามาให้ดูนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ เข้าไปดูในแคตตาล็อกนะครับสั่งซื้อสั่งทำได้ สั่งออนไลน์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะเอา คลิปอื่นๆนะครับเอารูปแบบอื่นๆหรือตามที่ท่านคอมเมนต์มานะครับว่าอยากจะให้เรา ถ่ายทำอะไรนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
ท่านที่ให้ความสำคัญกับงานช่างงานฝีมือ โปรดเรียกใช้เรา ทีมงานในกลุ่มร้านค้า nagprat ชุดปลอกปลายเกียร์พร้อมปินล็อก มีแหวนเพื่อขันน็อต มี 2 ขนาด 30 มิลและ 25 มิลสำหรับสเตอร์ยาวและสเตอร์สั้น เพื่อตอบโจทย์ในท้องตลาด หรือสามารถสั่งตัดตามต้องการ ราคาตามเนื้องาน รับประกันคุณภาพ
お前はもう死んでいる。何？